ผมจะมาเล่นบัตรไต ระหว่างที่รอโหลด กดซับกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ เราต้องเลื่อนเลื่อนหาตัวที่เราอยากได้ จัดไปเลยครับ ตัว ตัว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  ยังยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ เอาตัวนี้ก่อนครับ ผมมีสเต็ปที่เล่นไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ นี่แหละ ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับช่วงนี้ ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับตอนนี้เพราะว่าเน็ตก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Listen here, we're about to fall savage.
บางครั้งก็จะแหลกบ้างนะครับ นะ ลงแล้วนะ Let's go เฮ้ยเอาตำรวจตามเรามา เดี๋ยวเราไปบู๊ดิให้ไปบู๊ว้าย ลูกซองลูกซอง ลูกซองลูกซอง โอ้ เอ็ม พี ห้าสองอัน พีเก้าศูนย์สองอัน เจอคนเหรอฮะหัว
Enemy detected. Hits. I need help. I got one.
อุ้ยกดผิด
Reloading. A second. Enemy detected.
เดี๋ยวไกลแบบนี้ก็ต้องลูกซอง เฮ้ยเขายิงอยู่นู่น
Showtime!
อ้าตาย
Listen to me. Let's go here.
ว้ากว่าจะได้เกิดนะครับอันนี้ผมสนับปักนะครับยี่สิบวิได้ ผมจะไปเอา airdrop ตรงนั้น มันกำลังลอยอยู่ โอ้ เอาเป็นไง มีที่เซตเอาไว้เลยครับ
The safe zone is shifting. Reloading.
ไปทางไหนต่อดีอะ ทางนู้นเนาะ ผมอาจจะเสียงมันอ่อนนะครับในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาว ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ
Reloading.
พรุ่งนี้เจ็บคอนะครับ เราจะไปซื้อกระสุนแล้ว เอฟ บี ไอ Open ซื้อ อ่าตังค์ไม่พอ ผมเคยได้หนึ่งตัวเทือนผมเข้าวงก่อนแล้ว ไปแล้ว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 
Weapon here.
อุ๊ยเพื่อนปืนก็ปืนปืน
Enemy there.
เพื่อนหมดเลย
Reloading.
ตุยเลยเหรอ Let's go เข้าวงก่อน อุ้ยมี มีในแล้วอ่ะ โอ้โหแค่นี้ เรื่องช้านี่เรื่องอะไรมาก มันใส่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 ไก่ เออกระสุนเยอะดี ผมอาจจะปิดไมค์เป็นบางครั้งนะครับ แล้วตอนที่ผมตายผมก็จะตัดข้ามเลย เฮ้ยมีคน มีคนผมไหม อุ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้โหคนจริงว่า อยู่นู่นละ
Follow me. Enemy detected. Reloading.
โอ้
Second.
ไม่เคยโดนเลยอ่ะ
The beam bomb to go. Taking fire. They want to throw hands?
เออ
Weapon here.
ชุบเองเปล่าเนี่ย ฮ่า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 
Reloading! A second!
กระสุนให้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวไปเลย ผมมีการล่าค่าหัวเกิดขึ้น ไป มันจะระเบิดโอ้ ปาสโมคเมื่อกี้ผมโดนสไนยิงใช่ไหม เกมนี้สมจริงค่อนข้างเลยนะครับเนี่ย ฟังนะครับ เห็นไหม
Reloading! A second!
เฮ้ยนั่นมันที่ชุบตัวเองเปล่า โอ้โหจริงด้วยที่ชุบตัวเอง จะไปฮิวเพื่อนไหมเนี่ย หาเพื่อนผมแล้ว เขาฟื้นแล้ว ผมต้องกลับเข้าวง นี่คน เกมมันจะแหลกๆนะครับ อุ๊ยแหลกจัดเลย แหลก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  อุ้ยแหลกจัดเลย แหลกมากเลยคุณผู้ชม
Reloading. Enemy there.
รีบสิ เสียงอะไรวะ
Reloading. The safe zone is shifting.
แหลกมากเลยครับผม ผมก็ต้องออกเซิร์ฟแล้วนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ ผมขอเพียงแค่นี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วผมจะมาถ่ายต่อ นี่นะครับ ผมจะถ่ายต่อแล้ว ไป เดี๋ยวมานะคะ มาครับทุกคน โอ้ยเลือดหมดเลย
Reloading.
Let's go ทุกคนเลือดหนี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 อืมอืมอืมฉันสูงแฮวเฮาวันชิวฟรีแล้วกันนะป้า
Taking fire!
Gas them. Bullseye. Enemy.
Enemy hit!
อุ้ยอะไรอ่ะ
Down!
โอ้โห
This is unacceptable. I need assistance.
โดนอะไรวะ เพื่อนชุบหน่อย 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 ขอบคุณมากเลยเพื่อน
Appreciate.
I'm down!
โอ้ยตายเออเยี่ยม
I need assistance. Enemy there. Heading to the target. I need assistance.
เพื่อนเรามีไหมเนี่ยมันมีเหลือไหมโอ้ยผมตายแน่ๆเลยแล้วนะไอ้เย้ครบแล้ว
Taking hits.
Bullseye.
Enemy. Close by.
โอ้ยตาย
Zone is shifting.
กับตอนยิงแค่นี้ครับบ๊ายบาย